ราคาประมาณ80 91นะ แดงนี่เด่น99นะ ไอ้ด่วน99น้ำเงินนี่ขุนเดชนะ หรือว่าอภิเดชวีระบ้านโพน บอลลงนี่จ่ายตังค์กันแล้วนะ แพงแดงแพง ทำไม่ได้ยาวกว่าใหญ่กว่าแต่ทำไม่ได้เรี่ยวแรง ไอ้เจ้าด่วน99ดูจะดีกว่านะ แพงนะแดงแพงนะ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับรอกรรมการชูมือ สจ.โต้งนะครับแดง ชนะเด่นด่วน99ชนะ ยา เสียดายนะเสียดาย
หนีหนีหนีแพ้เพราะหนีอ่ะเรา
ออกอาวุธน้อยไปหน่อยเอาอาวุธน้อยไปหน่อย ถ้าไม่มีลุกนักนะถ้ามันมีลุกนักก็ได้ก็โอเค
เออ
หนีอย่างเดียวเลย
โอ้ไม่สงสารผู้โดยสารข้างหลังเลย
มวยสามยกไม่ได้แพ้มันก็จะหนี
หนีบอกอย่าถอยอย่าถอยมวย
ออกอาวุธน้อยไปหน่อย
เขาไม่ได้ดุอะไรเขาว่ารถเยอะแต่เขาว่ารถเยอะ
นี่ครับ
หนี
หลังเกมคู่แรกนะไอ้เจ้าขุนเดชนะฮะ
ก็ขุนเดชก็เป็นฝ่ายแพ้นะครับเป็นแพ้เจ้า
สิทธิ์แก้วพล
เราหนีแล้วเราเหนื่อยด้วยบอกเลย
นี่พี่ไก่รองไก่ครับ
อย่าหนีบอกอย่าหนี
อ่ะรองไก่คุยนิด
เตะซ้ายจะ
เป็นไงวันนี้มันที่มันแพ้ลูกไหนอ่ะคือหนึ่ง
จัด เด็กสภาพเรายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วมันประหยัดอาวุธมัน
อ๋อครับผม
ไม่มีแรงอ่ะไม่ขยันที่จะออกอาวุธนะ
ไม่ขยัน ทุกอย่างอาวุธก็ถึงไม่แพ้นะ
อาวุธไม่แพ้สามยกอาวุธไม่แพ้แพ้บรรยากาศแพ้อนาคตไปเองก็ไม่เป็นไรเด็กชกไปนะ
ดูดีนะดูดีด้วย ดูดีด้วย เดี๋ยวว่ากันใหม่
ครับเขาว่ากันใหม่นะ
สู้ต่อไปพี่ไก่ครับผม
ครับ
คุยกับน้องหน่อยเอาคุณเดช เอ้ยอย่าเสียใจได้เกมกีฬามีแพ้มีชนะวันนี้ก็ ชนะวันนี้ก็ทำดีแล้วอ่ะมีอะไรจะคุยเอาวันนี้ที่เราแพ้ลูกไหนให้ลูกพี่เขาบอกว่าเราออกอาวุธน้อยไปหน่อยใช่ไหม
ใช่ครับ
ออกน้อยแล้วก็ร่างกายก็ถือว่ายังไม่ 100%
ยังไม่เข้าที่ครับ
อีกสัก2 ไฟนะ2 ไฟนี่น่าจะเต็มร้อยนะ เวทนี้โอเคไหมเวทนี้
ก็โอเคครับ
<laughs> ได้นะ เอาคุยอะไรกับแฟนหมัดมวยทางบ้านหน่อยครับ
ก็ขอโทษครับอันนี้ ที่ทำให้ผิดหวังครับ
น้ำยาร้องไห้นะเอาใหม่สู้ๆโอเคคงครับ <laughs> นี่ดูคนนี้ก่อนนี่คนนี้ยังไม่เลิกนะยอดคนนมยังไม่เลิกนะเลิกยัง นะบอกแฟนมวยเขาตามหายังไม่เลิกนะนี่ตอนนี้อยู่กับพี่ไก่รองไก่นะ ยังไม่เลิกนะนี่ยอดคนนมบอกให้ไข่แก้วเก่าแล้วครับ <laughs> ได้กี่หมื่นแล้วพี่
ข้างบนได้อีก20,000ครับข้างล่างได้5
โอเคไปตรงนู้นเลยไปสุดยอดไอ้ด่วน99เองนี่มันแน่นอนเว้ย
ข้างในนี่ก็ได้ตรงนี้
ตัวนี้ก็ได้เดี๋ยวสว่างสว่างไป GSV เนี่ยไป นี่ นี่เลย GSV นี่เลยนี่ เอา
มา
คุยกับ
น้องชายพี่ขอถามก่อนเลยจริงๆจังหวะที่เขาดักออกแข้งเรากังวลใจอะไรบ้างไหม
นี่เป็นด่วน 99นะผู้ชนะ
ไม่กังวลครับผม
ไม่กังวลเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราก็ไม่ยุบ
ไม่อยู่ครับ
ไม่เอาจริงมันก็ต้องมีลูกไหนที่กังวลบ้างนี้
ลูกแพ้แตกครับ ยกไหนครับแพ้แตกยกไหน
อ๋อ
มันยกสอง ยกสองนะ
โดนศอกก่อนนะ แต่ว่ามันก็ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่
พอเข้ามุมแล้วพี่เลี้ยงดูแล้วไม่เยอะก็ ไม่ต้องกังวล
พี่เลี้ยงว่าไงบ้างพี่เลี้ยงตอนแบบจังหวะเขาดักออกแข้งซ้ายได้เขาดักแทงได้พี่เลี้ยงว่าไง
วันนี้
ก็บอกให้บังเอาครับ
ต้องบังให้ได้นะ
บังแล้วโต้ครับ ไม่ต้องเข้าปั้ม
ใช่วันนี้ดูเหมือนลูกเข่านี่แทบจะไม่ได้มีเลย
เขาได้ลูกหนัก
ถือว่า วางเกมวางแผนมาดี มั่นใจว่าชนะยกไหนถึงมั่นใจ
ยกสี่ครับ
ยกสี่นี่มั่นใจแล้ว
ยกสี่นี่นะยกสี่นี่
70,000ครับ
เป็น70,000นี่จากสจ.โต้งประมาณสักกี่หมื่น
ประมาณ 30,000 3
ประมาณรวมๆกันนะทั้งเซียนมวยทั้งสจ.โต้งรวมประมาณ 70,000 โอ้บ้าว่าค่าตัวประมาณ5
70,000 เลย
เท่านะ เอาขอบคุณใครบ้างวันนี้เด่นด่วน
ก็ขอบคุณสจโต้งแล้วก็ขอบคุณเสี่ยปาล์มชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปครับ
อ๋อเสียปาอาร์มเดียกรุ๊ปชลบุรีด้วยนะโอ้นี่เจ้าใหญ่เนี่ย อ่ะเทรนเนอร์เป็นไงบ้างเด็กคนนี้
ถูกใจครับผมวันนี้ต่อยชกได้ดีมากครับผม
ก็ถือยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ผมว่าผมดูยังไม่ร้อยเท่าไหร่นะ
ยังผมว่าไม่เต็มร้อย เพราะเขาห่วงหมัดมากครับ
อ่า
ถ้าไม่ห่วงหมัดโดนขาเนี่ยไปไม่รอด
ฮะ
ผมมาโดนยังไงก็ไม่ตลอดถ้าเตะขาครับผมว่า
ครับ
วันนี้ก็ห่วงหมัดเลย
ก็ถือว่าเก็บชัยชนะได้อีกไฟต์หนึ่ง
ไฟหลังก็ทำดีกว่านี้ครับผมไฟ
ครับผมอ่ะ
หน้าทำดีกว่านี้ครับผม
ฝากติดตามเลยฝากติดตามเลย
ฝากบอกติดตามด่วน99เลยครับผม
โอเคนี่ก็
ไฟหน้าทำดีกว่านี้ครับผม
ครับนี่ก็สร้างชื่อไว้หลายสนามแล้วโดน99สร้างชื่อไว้เยอะแล้วโอเคสู้ๆน้องขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
มาเช้าสัมภาษณ์ ต้นเก่าอายุเท่าไหร่หรอครับ 16ครับ อายุ16พอเขาเตะเขาอายุ20เลยน้องนึงอ่ะ
20
ตอนแรกอ่ะเขาดูท่านเห็นหนาวอยู่